มาเอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับหวยลาว หวยลาว เราก็มาลุ้นกันต่อหวยลาวครับผม งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาหวยลาวออก ตัวแดงครับเน้นตัวเน้นเท่าหนึ่งสามล่าง ล่างในเว็บ สนับสนุน เล่นทั้งเว็บก็ดีด้วยครับผมเนาะ มันก็จะได้ตรงกันครับถ้าทางเว็บเนาะมันก็จะได้ตรงกัน มันก็จะได้ออกเหมือนกันครับ สองตัวล่างของเฮา งวดที่ผ่านมานี่ออก แปดห้าสามหนึ่งเจ็ดห้า บนออกหนึ่งเจ็ดห้า ล่างออกสามหนึ่ง บนนอกออกแปดห้า เข่าตัวแดงตัวเน้นเฮาอยู่ครับผม ล่างเนาะแต่อันนั้นมันปิวไปหน่อยนึงมันหลุดไปหน่อยนึงครับ บนเนาะเฉียดไปหน่อยนึงเฮามีเจ็ดหกมันออกเจ็ดห้า งวดที่แล้วนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับผมรับชมติดตามรับชมดูกันไปยาวๆนะครับผม เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขนะครับเปิดใจครับเปิดใจ อาจารย์ดังๆก็เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาเฮาต้องเปิดใจนะครับผม เฮากับเป็นเพียง กระจอก ตัวน้อยๆเนี่ยครับผม จริงๆแล้วมันก็บ่แม่นแนวทางของ Tomนี่นะครับแนวทางที่ว่า มันเป็นตัวตนของเราแล้วเหรอที่จะมานั่งให้หวยนะครับผมเนาะ มันใช่ตัวตนของเราแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยจากคนที่บ่เคยเล่นหวยเลยก็ต้องมาคำนวณลงหวย มันมันแม่นหรือบ่ครับประมาณนี้เนาะเฮาก็ยังว่า มันน่าจะไม่ บางทีนะมันทุกข์นะครับเลขบ่เข้านะครับผ่านที่เฮาลงหวยไปเลขบ่เข้ามันเครียดนะครับเครียด บางทีก็อยากทายอันอื่นที่ว่าคลายเครียดนะคลายเครียดกันไปดูกันไปให้ดูให้รับชมอันอันอื่นที่ว่าคลายเครียดกันไปนำเด้อครับผมมา ฮานอยลาวลาวครับลาวประจำงวดวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันพฤหัสบดี สายรูดครับฟันธง หนึ่ง ยังคำนวณได้หนึ่งคือเก่าอยู่ครับ หนึ่ง สายรูด ตัวเด่นหนึ่งกับเก้าครับ รูดหนึ่ง รูดหนึ่งฟันธง มา ตัวแดงครับ ตัวเน้น หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ตัวแดงตัวเน้นนะครับ หนึ่ง จับคู่ครับ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งแปด ลูดหนึ่ง สายลูดก็ขอให้เอาแค่หนึ่งตัวเดียวครับไม่ต้องไปจ่อสิบตัว มันไม่มีโอกาสแก้ตัวเนาะ สมมติว่าไม่เข้าลาวปกติก็ต้องไปลาว วี ไอ พี กันแล้วกันนะครับผมลาวปกติก็คือลาวสองทุ่มครึ่งถ้ามันบ่เข้าเราต้องตามไปลาว วี ไอ พี ด้วยนะครับผม มา เก้าครับจับคู่ ตัวเด่นหนึ่งกับเก้า เก้าจับคู่เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด เก้าสองเก้าหก เก้าแปด เป็นเพียงแนวทาง มักบ่ครับมื้อนี้มักตัวเลขทางช่องเฮาบ่ถ้ามักกดไลค์ชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับ มักตรงกับใจบ่คำนวณไว้บ่ครับผมว่าตรงกับใจได้บ่ มา ต่อกันเลยครับผมตัวกันครับ สองหก สองแปด หกแปด สองหก สองแปด หกแปด ไปแล้วครับผมเนาะสิบตัวจับตัวสิบไว้สิบตัวตัวลูดตัวเจาะ ถ้าผู้ใดมักแนวทางทางแบบใดก็เลือกเอาเด้อครับผมเลือก สายเจาะสายลูดจัดไปครับผม สามตัวก็เกือบ ไปนิดนึงใกล้เคียง มันกะจิมาหวดนี้แหละครับสามตัวเฮา เล่ามันกะจิมางวดนี้แหละมา ต่อกันเลยครับจับสามตัวกัน สามตัวมา หนึ่งเก้าสอง หกหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง อีกตัวหนึ่งครับผม แปดหนึ่งเก้า โอเคครับผมกับแนวทางหวยลาว ลาวพัฒนาลาวเวียงจันทน์ อย่างเช่นเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ สามศูนย์ของเฮาบ่มามันก็ไป มันก็ออกอยู่ครับตัวเน้น แล้วก็ สามสามมันก็ออกอยู่ครับ บ่ประมาณ วี ไอ พี หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับเนาะ มาแต่เฮาก็อยากถ้าบ่เข้าลาวเฮาก็จะมีแก้ตัวคือลาว วี ไอ พี เด้อครับ ลาวพัฒนาบ่เข้าเฮาก็ไปต่อ มีแก้ตัวหนึ่ง อันก็คือให้ไป ลาว วี ไอ พี ต่อ ถ้าผู้ใดเข้า ถ้าผู้ใดติดตาม หวยลาว ถ้าผู้ใดติดตามหวยฮานอยมา สำเข้าแล้วก็ขอให้หยุดครับหวยลาวก็บ่ต้องเล่นครับผม เป็นเพียงแนวทางให้ให้เข้าไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ก่อนนะครับผมเนาะมา เดี๋ยวเฮาจะจากลากันไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า มาเปิดหูเปิดตาครับ เฮาจะไปให้ชมเฮาจะพาไปรับชม กันอันไก่ไว้ครับ เอา จากที่ไก่มันกินแปลงผักเฮาคุณแม่เขาเขามาเฮ็ดไปดูกันเลยครับผม ไปดูกันหน่อยครับ นี่ครับคุณแม่เขาก็มาล้อม ปักขึ้นบาทนี่ จะได้กินบ่ไก่ที่เขาไปอีกบ่ครับ นี่ พังแปลงเฮาเบิดเลยเฮาก็เลยคุณแม่เขาก็มาเฮ็ด แบบใหม่ครับ เอาเอา ไม้ครับ ไม้ปักปักปักกันไก่บาทเลย นี่ผักเฮาจากที่ ไก่เคียมดไก่มันมาเคียมดครับ ไม่ได้กินครับ พังเบิดไก่มันมาทำลาย ก็เลยเฮ็ดล้อมไว้ครับ ล้อมผักไว้ ผักซี่ก็เริ่มงามน้อยๆแล้ว ถ้าบ่ล้อมก็บ่ได้แล้วนี่นะครับ ไก่ ไก่มาทำลายข้าวของพังหมด เลยต้องหาวิธีแบบนี้ครับมาแอมมาอ้อมไว้ครับ เปลี่ยนให้ดูธรรมชาติเนาะ เผื่อมันจะคลายเครียดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ